มาดูบรรยากาศหลังเกมของมนต์พระรามนะคะ
เดี๋ยวสัมภาษณ์หน่อย
สวัสดีค่ะมนต์พระราม
เป็นไงบ้าง เออเหมือนเหมือนเอาภูเขาออกจากอกนะ กดดันไหมถามจริง ตอนตอนก่อนที่จะไอ้นี่เลทเปิดเราเป็นต่อเราตกใจไหมเพราะว่าปกติเราไม่เคยเป็นต่อเลยใช่ปะ
ยูทูบเบอร์เรา
มันมันมันทำให้ชกยากขึ้นไหม
ยูทูบเบอร์เรารายได้อยู่เขานะเราต้องช่วยเขา
เออ แรกๆรู้สึกกดดันไหมเหมือนออกอาวุธมันยังไม่ค่อยขัดขัดป่ะวันเนี้ยมันมันยังไงมันรู้สึกยังไงแรกๆเออ
ไม่โดนครับ
โอ้ยพลิกพลิกนะห้าหนึ่งนะ
ตื่นเต้น
ลองห้าหนึ่ง
กดดันตื่นเต้นด้วยนะ เริ่มมั่นใจยกไหนแล้วว่าเอาอยู่แล้ว
ก็เหลี่ยมครับก็เหลี่ยมนี่
พอยกสามนี่คือมั่นใจแล้วว่าเอาอยู่แล้ว อ่าตอนนี้อยากจะขอบคุณใครอะไรไงบ้างครับ
ทีนี้ก็มีน้องหญิงสุคนบางหน้านะก็ บางหน้าแล้วก็พี่หญิงคนแล้วก็พี่ออสเกลแล้วก็ น้องโตโน่แล้วก็นี่อะไรยายหรือป้าก็
พี่หลวงครับ
แต่คุณยายคุณยายเข้าไปใกล้หน่อย
เป็นไงบ้างครับไฟนี้
ให้ให้คุณยายเข้าใกล้หน่อยครับ เขาอยากให้คุณยาย อยากให้คุณยายเออเขาเขา
ผม จบระเบียบค่ายมวยมา
อ่ะอยากถ่ายคุณยายด้วย มันมีสีสัน
ตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยห้าสิบ มวยผมต่อยสิบ
เก่งมากลูกเก่งมากลูก
วันนี้ที่เราคอยคำเดียวสั้นๆครับ
ตอนนี้เวลาค่ายก็
มวยผมต่อยเกียรติเพชรไม่มีย้าย
อ่า
เพชรฉลูกัณฑ์
ไปไหน
ไม่ย้ายไปไหนนะครับ
ขอบคุณป่าชุนเฮีย
แล้วนี่สี่คิงน้องน้องรักผม
ทีมงานเกียรติเพชรทุกคนที่ให้โอกาสขอบคุณเอฟซี
สี่คิงเทรนเนอร์ใหญ่
ต้องดูแลดูแลหน่อย
เอ่อน้องน้องน้องรักผม
ที่มาทำ
โอเคครับฉลองแชมป์เมื่อไหร่ครับพี่
สี่คิง สี่คิงคุยกัน
ยี่สิบเก้าเมษายนเชิญทุกท่านนะครับ
นี่นี่ยายคุณยายครับก่อนสวัสดีคุณยายครับ
วันเดียวเลยนะ เออ
ลำไยไหทองคำเต็มวง
ดีใจไหมคุณหลานชนะ
เออ
ไม่ต้องเอาอะไรไปมีข้าวให้กินมีเหล้าให้กิน
ดีใจด้วยนะยายเพราะผมพิการลุงข้ามมา มันพลิกชนะวันนี้อ่า
ที่ให้นอน
โอเค
ฟรีครับ
นี่สี่คิงเทรนเนอร์ใหญ่
ครับผม
ลูกชายทีมงาน
น้อยถ่ายผมหน่อย รูปเดียวรูปเดียว
ทีมงานนะครับ
อยากจะพูดถึงใครอะไรไงเป็นพิเศษไหมครับไฟนี้
ให้ให้สี่คิงไทย ครับผม วันนี้สี่คิงกับประชาไทยน้องน้องรักผมน้องบางเอ้น้องอันนั้นสั่งอ่ะต่อยรุ่นรุ่นเดียวกัน
โอเคขอบคุณครับน้องชายครับ
นี่พี่ออสเขาทำข่าวหญิง
อายุเท่าไหร่น้องอายุ จังหวัดไหน
โตโน่มาทำข่าวโตโน่มาทำข่าว
ฮะ
เป็น
ราชบุรี
ยูทูบน้อยๆเนาะ
โอ้โหนี่ฮะวันนี้ทำสำเร็จแล้วนะ
ก็ประมาณนี้นะคะหลังเกมของมนต์พระรามค่ะ
จะสู้ต่อไป
ร้อยสองปอนด์นะ
วันนี้สิ